สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ค่ะศึกระหว่างแมนยูเต็ดกับแมนซิตี้เราก็รวบรวมข้อมูลมาพอสมควรเลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ สถิติต่างๆ แล้วก็รายงานล่าสุดเรื่องความพร้อมของทีม เป้าหมายวันนี้คืออยากจะมาทำความเข้าใจปัจจัยสำคัญสำคัญ แล้วก็แนวโน้มของเกมนี้นะคะ เพราะดูเหมือนจะมีความไม่แน่นอนเยอะเหมือนกัน
ใช่เลยครับ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ เอ่อ น่าสนใจมากครับปีนี้ เพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็มีปัญหาให้ต้องแก้กันอยู่ครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งยูไนเต็ดก่อนเลยนะคะ เกมนี้ดูเหมือนจะเป็นบททดสอบสำคัญมาก ๆ เลยนะคะสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่รูเบน อโมริม โดยเฉพาะการเจอทีมอย่างซิตี้
อืม เป็นบทพิสูจน์แรก ๆ ที่สำคัญเลยครับ ทั้งเรื่องแท็กติก แล้วก็เรื่องการเอ่อกระตุ้นทีมให้กลับมามั่นใจ คือถ้าชนะดาร์บี้แมตช์ได้เนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาที่ใหญ่มากเลยครับ
แล้วฝั่งซิตี้ล่ะคะ ก็ดูเหมือนจะต้องการชัยชนะเหมือนกันนะคะ เพื่อกอบกู้สถานการณ์หลังจากที่ฟอร์มสะดุดไปพอสมควร อย่างที่ฮาลันออกมาพูดเองเลยว่า ฟอร์มไม่ดีพอหลังจากแพ้มาติดๆกัน
ใช่ครับ พวกเขาต้องการกลับมาแน่นอน แต่ว่าการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในสภาพที่เอ่อนักเตะเจ็บเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นการทดสอบความลึกของทีม แล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของเป๊ป กัวร์ดิโอลาด้วยครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหน
พอพูดถึงเรื่องฟอร์มแล้วทั้งสองทีมก็ดูน่าเป็นห่วงพอๆกันเลยนะคะยูไนเต็ดห้านัดหลังสุดนี่ชนะแค่เกมเดียวเอง ปัญหาเดิมๆเรื่องปิดเกมก็ยังแก้ไม่ตกเลยค่ะ
ครับ ส่วนซิตี้นี่ ห้า นัดหลังแพ้ไปถึง สาม เกม อันนี้ถือว่าผิดปกติมากนะครับสำหรับมาตรฐานของพวกเขา มันก็แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางบางอย่างที่เกิดขึ้นในทีมตอนนี้
ความไม่แน่นอนตรงนี้ละค่ะ ที่ทำให้เกมน่าสนใจขึ้นไปอีก แต่ว่าปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบมากที่สุดจริง ๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บนะคะ ฝั่งยูไนเต็ดนี่ดูอาการหนักเลย โดยเฉพาะแนวรับใช่ไหมคะ
อืมหนักมากครับลิซันโดร มาร์ติเนสนี่เจ็บยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก เลย อันนี้ส่งผลกระทบระยะยาวแน่นอนครับ ลุคชอก็ยังไม่พร้อม และก็แดนกลางยังขาดคอบบี้เมนูอีกคนที่เป็นดาวรุ่งที่กำลังแบบ เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเกมเลย การขาดไปนี่กระทบโครงสร้างการเล่นโดยตรงเลยครับ
อือหือ หนักจริง ๆ ค่ะ แล้วฝั่งซิตี้ก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ มีรายงานว่าเจ็บราวๆ แปด คนที่หมดสิทธิ์แน่ ๆ คือโอมามามุช แต่ที่น่ากังวลกว่าคือพวกตัวหลากหลายคนเลย ทั้งโรดรี เดบรอยน์ โฟเดน สโตนส์ ดีอาร์ส พวกนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตอีก
ครับ จุดที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยคือการหายไปของหัวใจในแดนกลางของทั้งสองทีมเลยนะครับ การขาดโรดรีของซิตี้เนี่ยมีผลชัดเจนมาก สถิติก็บอกอยู่แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ชนะของซิตี้ลดลงพอสมควรเลย เวลาไม่มีเขาในสนาม เพราะมันเสียสมดุลทั้งรุกและรับไปเลย ส่วนยูไนเต็ดที่ไม่มีเมนูก็เหมือนขาดพลังขับเคลื่อน ขาดตัวเชื่อมเกมจากแดนกลางไปเหมือนกันครับ
อ๋อ อย่างนี้ก็แสดงว่าแดนกลางอาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ เปิดมากขึ้นหรือเปล่าคะ แบบว่าเปิดโอกาสให้เกิดความผิดพลาดง่ายขึ้น หรืออาจจะเปิดช่องให้ผู้เล่นคนอื่นได้โชว์ฟอร์มมากขึ้น
เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยครับ อาจจะสู้กันที่แดนกลางหนักขึ้น แต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่อาจจะ drop ลงไปทั้งคู่เนี่ย ก็อาจจะทำให้เกมรับของทั้งสองฝั่งถูกทดสอบหนักขึ้น แล้วก็มีโอกาสเสียประตูง่ายกว่าปกติครับ
แล้วถ้าดูสถิติการเจอกันหรือ head to head ล่ะคะ ภาพรวมเหมือนยูไนเต็ดจะดีกว่านิดหน่อย แต่ว่าช่วงหลังๆในลีกนี่ซิตี้ดูจะข่มชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าดูภาพรวมทั้งหมดยูไนเต็ดชนะ หกสิบเจ็ด ซิตี้ ห้าสิบห้า จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัด ก็ถือว่าใกล้เคียง แต่ถ้าดูเฉพาะ สิบ นัดหลังในลีกเนี่ยซิตี้ทำได้ดีกว่ามาก ชนะขาดหลายครั้งเลย แต่ว่ามีจุดที่น่าสนใจคือยูไนเต็ดกลับเอาชนะซิตี้ได้ใน เอฟ เอ คัพ สองครั้งหลังสุดนะครับ อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าในเกมที่ต้องตัดสินกันนัดเดียว หรือเกมสำคัญสำคัญเนี่ย พวกเขาก็มีวิธีรับมือและสู้ได้ดีเหมือนกัน
ซึ่งตรงนี้อาจจะบอกใบ้ถึงเรื่องของสภาพจิตใจในเกมดาร์บี้ด้วยหรือเปล่าคะ
มีส่วนอย่างมากเลยครับ เรื่องใจสู้ เรื่อง passion ในเกมสำคัญแบบนี้ เป็นอีกปัจจัยที่มองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ
ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องแท็กติกกันบ้างค่ะ การที่อโมริมอาจจะปรับมาใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญยังไงคะในการเจอกับซิตี้
อืม การใช้สามเซนเตอร์แบ็กเนี่ย ก็น่าจะเป็นความพยายามที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรับนะครับ เพื่อรับมือกับแนวรุกที่มันหลากหลายของซิตี้โดยตรง แล้วก็อาจจะใช้วิงแบ็กสู้ในพื้นที่ริมเส้นที่ซิตี้ชอบใช้โจมตี เป็นการปรับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลย แต่ก็ต้องดูว่านักเตะจะปรับตัวกับระบบใหม่ได้เร็วแค่ไหนนะครับ ส่วนเซสโก้ก็น่าจะเป็นความหวังใหม่ในแดนหน้า คู่กับบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสที่ยังคงเป็นทุกอย่างในเกมรุกของทีมเหมือนเดิมครับ
แล้วฝั่งซิตี้ที่ขาดตัวหลักไปเยอะ จะปรับตัวยังไงคะ นอกจากสไตล์การเล่นที่เน้นครองบอลอยู่แล้ว
เป็ดคงต้องปรับรายละเอียดเยอะเหมือนกันครับ อาจจะเห็นการขึ้นเกมที่ไม่ไหลลื่นเหมือนเดิม หรืออาจจะต้องเน้นความแน่นอนมากขึ้นหน่อย ลดความเสี่ยงในแดนกลางที่ไม่มีโรดรีคอยสกรีนให้ ต้องดูว่าผู้เล่นที่ลงมาทดแทนเนี่ยจะรักษามาตรฐานการครองบอล การ pressing ได้ดีแค่ไหนครับ
แล้วจุดปะทะสำคัญสำคัญที่น่าจะชี้ขาดเกมนี้ได้เลย คิดว่าอยู่ตรงไหนมั่งคะ
การดวลกันของกองหน้าอย่างฮาลันกับเซสโก้ก็น่าสนใจนะครับ ความคมกับความสด แต่ผมว่าจุดชี้ขาดจริง ๆ อาจจะอยู่ที่แดนกลางมากกว่า ว่าใครจะคุมพื้นที่ตรงนี้ได้ดีกว่ากัน ในวันที่ขาดตัวหลักไปทั้งคู่ บรูโน่นี่น่าจะต้องแบกภาระหนักมากเลยครับในการสร้างสรรค์เกมให้ยูไนเต็ด แล้วก็เกมรับครับที่ดูจะมีปัญหาทั้งคู่เลย อาจจะเป็นจุดที่ตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย ใครผิดพลาดน้อยกว่าก็น่าจะเป็นผู้ชนะไปครับ
สรุปแล้วปัจจัยชี้ขาดหลักๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องการรับมือกับปัญหานักเตะเจ็บ แท็กติกการแก้เกมเฉพาะหน้า แล้วก็ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายใช่ไหมคะ
หลักๆ ก็คือ สาม อย่างนี้เลยครับ ใครบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ได้ดีกว่ากัน และก็ใครสามารถฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของคู่แข่งได้มากกว่ากัน ก็น่าจะใกล้เคียงกับชัยชนะครับ
แล้วแนวโน้มผลการแข่งขันล่ะคะ พอจะมองเห็นภาพไหมคะว่าน่าจะออกมาประมาณไหน
โอ้โห คาดเดายากจริง ๆ ครับเกมนี้ คือฟอร์มที่ไม่แน่นอน บวกกับปัญหาผู้เล่นเจ็บเนี่ย มันทำให้ความได้เปรียบเดิมๆของซิตี้ลดลงไปเยอะเลย ยูไนเต็ดได้เล่นในบ้าน แล้วก็มีสถิติที่ดีในบอลถ้วย ที่เพิ่งเจอกันมาด้วย ผมว่าโอกาสออกเสมอแบบมีสกอร์เช่น หนึ่งหนึ่ง หรืออาจจะผลัดกันแพ้ชนะแบบเฉียดฉิวเนี่ย มีสูงพอๆกันเลยครับ
งั้นก็พอจะสรุปได้ว่าดาร์บี้ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ทั้งสองทีมพร้อมที่สุด หรือพีคที่สุด แต่เหมือนจะเป็นบททดสอบเรื่องความยืดหยุ่น การแก้ปัญหา แล้วก็สภาพจิตใจมากกว่าที่จะวัดกันที่ฟอร์มเพียวๆเลยนะคะ
เป็นบททดสอบที่น่าสนใจมากครับ ว่าใครจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ไปได้ดีกว่ากัน
ค่ะ ก่อนจะจบการเจาะลึกของเราในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันค่ะ คือเรามักจะประเมินทีมจากช่วงเวลาที่พวกเขาประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ แต่บางทีเนี่ยวิกฤตการณ์อย่างเช่นปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่เราคุยกันมาตลอดนี้ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เผยให้เห็นกึ๋นที่แท้จริงของผู้จัดการทีม หรือความแข็งแกร่งทางโครงสร้างของสโมสรได้ชัดเจนกว่าช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันราบรื่นเสียอีก หรือเปล่าคะ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูได้ค่ะ